รางวัลอันนี้ก็เป็นการ วาดภาพนะครับ กลุ่มอนุรักษ์นกฮูกนะฮะก็มีการอนุรักษ์นกฮูกเนี่ยทั่วโลกนะครับ โดยที่มูลนิธิอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ และทีนี้ก็มีการประกวดวาดภาพนกฮูกขึ้นมานะครับ วาดเพื่อให้เด็กและเยาวชนทั่วโลกเนี่ยตระหนักถึงสัตว์ป่านะครับ ที่ใกล้จะสูญพันธุ์นกฮูกบางชนิดใกล้สูญพันธุ์ก็มีการประกวดนะครับ
เด็กไทยเจ๋งนักเรียนโรงเรียนศรียาภัยคว้ารางวัลที่สามระดับโลก วาดประกวดภาพเหมือนนกฮูก สื่อความหมายสะท้อนชีวิตหลังความตาย นักเรียนโรงเรียนศรียาภัยจังหวัดชุมพรโชว์ฝีมือสุดเจ๋ง สามารถคว้ารางวัลที่สามและพ่วงรางวัลชมเชยอีกสามรางวัล จาก สามสิบสี่ ประเทศและอีกกว่า ห้าสิบ รัฐของประเทศสหรัฐอเมริกา สร้างชื่อเสียงระดับโลกในการประกวดวาดภาพเหมือนนกฮูกของกลุ่มอนุรักษ์นกฮูกทั่วโลก ซึ่งมีการประกวดวาดภาพนกฮูก เพื่อให้เด็กและเยาวชนตระหนักถึงสัตว์ป่าเช่นนกฮูกบางชนิดใกล้สูญพันธุ์ นายประสิทธิ์ เพชรจร ครูสอนศิลปะโรงเรียนศรียาภัย โรงเรียนระดับมัธยมศึกษาระดับจังหวัดชุมพร เปิดเผยว่านายชนินันท์ เกียรติโชคอนันต์ อายุ สิบแปด ปี นักเรียนชั้นม หก ชุมนุมศิลปะโรงเรียนศรียาภัยคว้ารางวัลที่สามของโลกมาครองจากผู้ส่งภาพเข้าประกวด สามสิบสี่ ประเทศ และอีกกว่า ห้าสิบ รัฐของประเทศสหรัฐอเมริกา นอกจากนั้นยังมีนักเรียนโรงเรียนศรียาภัย วาดภาพนกฮูกได้รับรางวัลชมเชยอีกจำนวน สาม ภาพ เป็นผลงานของนายชนชนันท์ ส่งตระกูลอายุ สิบหก ปี นักเรียนชั้นม สี่ นางสาวสาวรสเจริญสมบัติอายุ สิบห้า ปี นักเรียนชั้นม สาม และนางสาวศิวกรดำจีนอายุ สิบหก ปี นักเรียนชั้นม สี่ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาที่ผ่านมา
รางวัลมาแล้วก็กระโล่ รางวัลอันนี้ก็เป็นการ วาดภาพนะครับ กลุ่มอนุรักษ์นกฮูกนะฮะก็มีการอนุรักษ์นกฮูกเนี่ยทั่วโลกนะครับ โดยที่มูลนิธิอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ และทีนี้ก็มีการประกวดวาดภาพนกฮูกขึ้นมานะครับ วาดเพื่อให้เด็กและเยาวชนทั่วโลกเนี่ยตระหนักถึงสัตว์ป่านะครับ ที่ใกล้จะสูญพันธุ์นกฮูกบางชนิดใกล้สูญพันธุ์ก็มีการประกวดนะครับ ส่งประกวดส่งข้อมูลหลักฐานทั้งหมดว่าจะมีประการประกวดวาดภาพ ทีนี้ โรงเรียนศรีอภัยด้วย ชุมนุมศิลปะเนี่ยเราก็เห็นว่าเป็นโอกาสดีที่จะมอบให้กับเด็กๆได้ทดสอบความสามารถฝีมือนะครับ เพื่อไปดูกับนานาชาติว่าเด็กไทยเราอยู่ประมาณไหน เรามีความสามารถมากน้อยแค่ไหนนะครับ แตกต่างจากรายการอื่นรายการอื่นเราอาจจะเป็นส่งไปทางออนไลน์แต่ของรายการนี้ต้องเอาผลงานที่นักเรียนสร้างสรรค์ขึ้นมาจริงๆแล้วส่งไปนะครับผมก็ส่งไปนะครับหลายชิ้นนะฮะไม่ได้ส่งแค่ สามสี่ ชิ้นส่งกันเยอะนะครับส่งเป็น สี่ห้าสิบ ชิ้นนะครับก็ถือว่าโชคดีฮะแล้วก็การตัดสินเนี่ยก็เพิ่งประกาศออกมาว่าโรงเรียนของเราเนี่ยได้รับ รองชนะเลิศอันดับสองคือที่สามของโลกนะฮะจากสามสิบสี่ประเทศบวกอีกห้าสิบรัฐของอเมริกานะครับอันนี้ เป็นความภาคภูมิใจของทั้งเด็กทั้งของครูแล้วก็โรงเรียนแล้วก็รวมถึงจังหวัดเองนะครับของประเทศไทยเองด้วยนี่คือที่มาที่ไปในการสร้างสรรค์ผลงานชุดนี้ครับ
พอได้หัวข้อที่เป็นนกฮูกมาครับ ก็ ผมทำส่งนานาชาติมา ประมาณหนึ่งสักสองสามชิ้นอะไรเงี้ยก็พอรู้ว่า นานาชาติเขาต้องการที่ ต้องการ ที่จะที่สนใจชาติต่างๆที่ส่งมาแบบ จีนก็อาจจะส่งลายเส้นแบบจีนแต่ผมไปแบบไทยผมก็ส่งสไตล์ไทยๆไปครับ
ด้านนายชนินันท์ เกียรติโชคอนันต์อายุ สิบแปด ปี นักเรียนชั้นม หก เจ้าของผลงานภาพชื่อ นกฮูกสะท้อนชีวิตหลังความตาย คว้ารางวัลที่ สาม ของโลกมาครองกล่าวว่า หลังจากได้โจทย์เป็นหัวข้อที่เป็นนกฮูกจึงพอรู้ว่านานาชาติต้องการสื่อความหมายต่อรูปภาพในลักษณะใด ตนจึงส่งภาพวาดลายเส้นแบบไทยๆไปประกวด โดยสื่อความหมายของภาพนกฮูกในลักษณะมีพระจันทร์สีทอง สื่อถึงความเป็นไทย ตัวนกฮูก นกแสก ตามความเชื่อของคนไทยที่ไปเชื่อมโยงกับความตาย มีเปลวไฟสื่อความหมายถึงสังขารที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ตามกาลเวลา เงาส่องสะท้อนมาเป็นโครงกระดูกในภาพนกฮูกทั้งหมดสื่อความหมายแบบไทยๆ
พอได้หัวข้อที่เป็นนกฮูกมาครับ ก็ ผมทำส่งนานาชาติมา ประมาณหนึ่งสักสองสามชิ้นอะไรเงี้ยก็พอรู้ว่า นานาชาติเขาต้องการที่ ต้องการ ที่จะที่สนใจชาติต่างๆที่ส่งมาแบบ จีนก็อาจจะส่งลายเส้นแบบจีนแต่ผมไปแบบไทยผมก็ส่งสไตล์ไทยๆไปครับ แล้วก็ ผมไม่ถนัดลายไทย แทบไม่ชอบเลยแต่ว่าเอาลวดลายอย่างเงี้ยใส่ไปให้มันคล้ายๆกับความเป็นลายไทยครับแล้วก็สีทองแบบนี้ก็สื่อถึงไทยอยู่แล้วพอนกฮูกก็ ที่คิดก็คือเขาให้หัวข้อนกฮูกมานกฮูกอย่างเดียวคือสำหรับผมมันกว้างกว้างมากไม่รู้จะใส่อะไรเข้าไปแต่ว่า พอมันเป็นไทยมันนกฮูกไปเชื่อมโยงกับความตายอย่างเงี้ยครับนกแสกอะไรแบบนี้แล้วเห็นวิธีการนำเสนอ ของศิลปินหลายๆแบบมาก็คิดว่า เอาความเป็นความตายมาใส่กับนกฮูกน่าจะ work ดีครับแล้วก็ผนวกกับความเป็นไทยใส่สีทองใส่ลวดลายอะไรแบบนี้ไปให้มันดูมีความเป็นไทยบ้างครับที่คิดไว้อย่างนั้น ผมเริ่มวาดรูปตั้งแต่ประมาณ ประถมมั้งครับแล้วมาจริงจังตอนช่วงมัธยมต้น แล้วก็พอเข้ามาชุมนุมนี้ก็ทำงานประกวดแล้วก็วาดฝึกมาตลอดเลยที่ที่ชอบจริงๆก็เริ่มจับสีไม้ตั้งแต่มสองมสามแล้วก็เขียนสีไม้เขียน เขียนนับไม่ถ้วนแล้วเขียนเยอะมากแล้วก็เขียนพวก portrait พวกภาพเหมือนเงี้ยครับ ภาพเหมือนเนี่ยเขียนเยอะมาก แต่ว่า พอเป็นชิ้นเนี่ยครับ เป็นนกฮูกก็พยายามใส่ความเหมือนไปผมชอบศิลปะที่เป็นเรื่องของภาพเหมือนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทำมา ตั้งแต่ช่วงนู้นแหละครับ
อาจารย์ ให้คำแนะนำอย่างไรบ้าง
ครูประสิทธิ์แกก็เวลาแกแนะนำก็คือจะได้เรื่องภาพเหมือนมาเต็มๆเลยครับแบบเรื่องอนาโตมีเรื่องการฝึกสังเกตการจับท่าทางคนมาวาดอะไรเงี้ยครับจะได้มา เต็มๆเลยเกี่ยวกับการเขียนภาพเหมือน
เราแนะนำกับน้องๆที่มีความสนใจเรื่องงานศิลปะอย่างไรบ้าง
ถ้าสนใจก็ วาดเลยครับศิลปะมันไม่ใช่สิ่งที่ยากขนาดนั้น ง่ายมากถ้าเกิดว่าทำแล้วฝึกไปเรื่อยๆส่วนเรื่องของภาพเหมือนหลายคนที่บอกว่าภาพเหมือนยากอะไรอย่างเงี้ยครับ ความเหมือนอะไรแบบนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของทักษะแต่ว่าศิลปะจริงๆแล้วมันไม่มีผิดไม่มีถูกมันทำกันได้เรื่อยๆครับ
ในส่วนของภาพนี้หนึ่งครับ
อ่าก็ที่เห็นนะครับเป็น ตัวประธานหลักก็เป็นนกฮูกแต่ที่ใส่ไปก็คือเป็นเหมือนเปลวไฟที่มอดไหม้ครับพยายามพูดถึง สังขารความอนิจจังอะไรเงี้ยไม่เที่ยงแท้ไม่แน่นอน เสื่อมสลายได้ตามกาลเวลาแล้วก็เป็นเงาที่สะท้อนมาเป็นโครงโครงกระดูกของนกฮูกก็สื่อเรื่องของสังขารเหมือนกันครับ สีทองก็ใส่ให้มันเพิ่มคุณค่าของงานเป็น เป็นสไตล์ไทยไปประมาณนั้นครับ
เจ้าของผลงานรางวัลที่สามระดับโลกภาพวาดนกฮูกบอกว่าตนเองนั้นเริ่มเรียนวาดภาพมาตั้งแต่เรียนชั้นประถมศึกษาและมาวาดจริงจังในช่วงเรียนชั้นระดับมัธยมศึกษาตอนต้นโดยเริ่มจากการเขียนสีไม้เขียนภาพเหมือนฝึกฝนเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนศรียภัยสามารถคว้ารางวัลที่สามระดับโลกดังกล่าว
หลังจากเกษียณไปหลายปี